แม่หยัว ทุบเรตติ้งสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ขึ้นแท่น ละครหลังข่าวเปิดตัวสูงสุด ช่องวัน สามสิบเอ็ด สำแดงเดชทุกพื้นที่ของจริงสำหรับซีรีส์ฟอร์มใหญ่ แม่หยัว จาก โอเน็ต Original ที่เปิดตัว อี พี แรกมียอดผู้ชมทางหน้าจอทีวีสูงถึง สามจุดสอง ล้านคนนี่คือ คอนเทนต์ฝีมือคนไทยที่ตอบโจทย์ความชอบของกลุ่มเป้าหมายทุกไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งรูปแบบและการรับชมโดยพร้อมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการรวมพลังสร้างสรรค์งานโปรดักชันที่เปี่ยมไปด้วยอรรถรสความเป็นไทย ระดับ World Class Production ที่ผลักดันคอนเทนต์ไทยสู่ระดับโลก ซึ่ง production value เรื่องนี้รวมที่สุดของประเทศไทยทั้งผู้สร้างสรรค์ผลงานและครีเอทีฟมากประสบการณ์การันตีด้วยรางวัลมากมายที่สำคัญ ยังฉีกทุกกฎการเล่าเรื่องด้วยความเป็นไทย นำพาให้ความสามารถในการถ่ายทอดเรื่องราวของนักแสดง ทัดใจคนดูอย่างแรงผ่านฝีมือการกำกับของ สันซีแก้วหล่อ และสิริลักษณ์ศรีสุคน creator scriptwriter ที่เปิดตัว อี พี แรกไปเมื่อวาน ยี่สิบสี่ ตค การเดินเรื่องอย่าง fierce เดินเกมอย่างฟาดชนะขาดใจคนดูสุดพลังความเฉียบขาดของทีมนักแสดงนำก็คือที่สุดแห่ง casting ที่ลงตัวโดยเฉพาะ ใหม่ดาวิกา ในบท จินดา ออร่านางพญาพาขนลุกทุกซีนด้าน ฟิล์มธนภัทรในบท วามน ก็เผยร่างทองพร้อม inner สุดบาดใจและ ตุ้ยธีรพัฒน์ในบท พระชัยราชา ดุดันทรงพลังสมเป็นกษัตริย์นักรบแห่งอโยธยารวมถึงเหล่าพระสนมอย่าง เป้ยปานวาด พระสนมจิตวดี วินสิรีธร พระสนมละอองคำ และเฟิร์นนกจิรา พระสนมตันหยง เปิดหน้าชนด้วยฝีมือการแสดงที่จัดจ้านยากเกินจะคาดเดามวลรวมความเจ๋งครั้งนี้ส่งให้ แม่หยัว อี พี แรก สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ขึ้นแท่นสองตำแหน่งรวดคือละครหลังข่าวเรตติ้งเปิดตัวสูงสุดของช่องวัน สามสิบเอ็ด และยังเป็นละครหลังข่าวเรตติ้งอันดับหนึ่งของวัน วันพฤหัสบดีที่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม โดยเรตติ้งทั่วประเทศ สามจุดศูนย์แปดเก้า กรุงเทพมหานคร สามจุดแปดสองหนึ่ง ต่างจังหวัด เขตเทศบาลเมือง สามจุดเจ็ดแปดเจ็ด ต่างจังหวัด นอกเขตเทศบาลเมือง สองจุดหกหกเก้า เรียกว่าเป็นการตอกย้ำความเป็นเจ้าตลาดละครของช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่ผลักดันโอเน็ตออริจินอลรุกตลาดโลกเสริมศักยภาพให้คอนเทนต์ไทยไปไกลยิ่งขึ้น พร้อมการเพิ่มช่องทางการรับชมในทุกมิติ ดึงให้กลุ่มเป้าหมายที่มีความชื่นชอบในสิ่งเดียวกัน ได้มารวมตัวอยู่ในคอมมูนิตี้โอเน็ต สัปดาห์หน้า อี พี สอง สามสิบ ตค double ความมันเท่าทวีคูณเตรียมพบกับเกมชิงตำแหน่ง พระอัครมเหสี ที่เหล่าพระสนมทั้งสี่ทิศต่างจ้องอยากจะครอบครองความเหนือชั้นครั้งนี้ใครคือผู้คุมเกมและหมากบนกระดาน ออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด